วันนี้ฉันจะพาพวกแกกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์กันหนองปรือพวกแกเอ้ย ตอนนี้นะเขามีโปรโมชั่นใหม่ 69 บาทกินได้ทั้งร้าน เผื่อใครยังไม่เคยมา ร้านเขาตั้งอยู่หนองปรือ อยู่แถวตลาดหนองปรือเลยเด้อพวกแกเอ้ย 69 บาทกินอะไรได้ดา กินได้หมดร้านน่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ขนมจีน ข้าวขาหมู ไอ้ที่สำคัญน่ะเติมได้ไม่อั้นกี่รอบก็ได้ ราคานี่ไม่รวมน้ำดอกนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยมันก็ต้องใส่พริกเยอะๆ นั่นดิ ผักก็อย่าให้ขาด มันถึงจะครบสูตรการกินก๋วยเตี๋ยวพวกแกเอ้ย ใครที่เคยมากินไก่แล้วมีกลิ่น เขาปรับปรุงให้หมดแล้ว สะอาดอร่อยไม่คาวแน่นอน พวกฉันรับประกันให้เลยเด้อพวกแกเอ้ย แม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อรองของแท้คือเก่า มาซ้ำกี่รอบก็คุ้ม ราคานี่ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงเลยเว้ย 69 บาทกินได้ทั้งร้าน เติมไม่อั้นกี่รอบก็ได้ ก็คุ้มเอาโพดดอก แล้วพวกแกดูตอนไก่เด้อแต่ละอย่างนี่นะ ใหญ่ดีแท้ๆ แล้วก็มีให้เลือกบ่แพ้ดา คุ้มอัศจรรย์น่ะ ใครจะมาร้านเขาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ไม่มีวันหยุดดอก อัศจรรย์แท้ๆ พวกแกเอ้ย 69 บาทเอาให้คุ้มเด้อพวกแกเอ้ย จะมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมันไม่คือดอก กินแม่มทุกอย่างนะ ขนมจีนผักก็ไอ้อย่างหลายอย่างอั๊ว น้ำยาก็เรียงกันตะพืด มีไอ้อย่างหลายอย่าง วันนี้แม่นายฉันก็กินเป็นแกงเขียวหวานไก่ สีนี่ไอ้อย่างน่ากินเลยแหล้ว ขนมจีนมันจะอร่อยมันก็ต้องใส่ผักเยอะๆ น้ำยาหลายๆ บอกเลยว่าอร่อยหม้อรองของแท้แน่นอน อัศจรรย์แท้ๆ พวกแกเอ้ย ตอนก็ไอ้อย่างหลายดอกนะ ไม่ใช่ว่าเขาขายถูกแล้ว ตอนเขาจะให้มาน้อยกันไหนหรอก ให้หลายทุกอย่าง กินไปเถอะพวกแกเอ้ย กินจนจำโอน่ะ ฉันก็บอกพวกแกแล้วมามันต้องคุ้ม ไปต่อก็ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนี่ตักข้าวเองดอกนะ ตักหมดหม้อก็ไม่มีใครว่าดอก ขาหมูเขาก็ไอ้อย่างฉ่ำเว้ย อันนี้นะของโปรดแม่นายฉันนะนี่ เสียงว่าสมหิวแท้ๆ มากี่รอบก็ไม่เคยผิดหวังดอก อร่อยคุ้มแน่นอนร้านนี้ สุดท้ายใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฉันต้องกดดาเด้อ กดติดตามให้ฉันดา เดี๋ยวพวกฉันจะพาไปหาแต่แนวกินอีก ตามชื่อช่องนะจากโคราชหาแต่แนวกิน